สวัสดียามเช้าที่ Whistler นะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงเช้านะคะ คนทุกคนคนเขาเล่นสกีกันแล้วอะ เนี่ยเขาเดินเล่นสโนว์บอร์ดเขาไปกันขึ้นเขากันแล้วค่ะทุกคนดีไหมคะ ตื่นกันเช้ามาก โอ้ยังมีหิมะตกอยู่เลยนะคะ ตอนนี้อาหารเช้าเรามาแล้วนะคะ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ เราสั่งอาหารเช้ามากินที่ห้องนะคะ ส่งที่หน้าห้องนะคะ มาดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง
Morning.
Morning นานามีผลไม้ด้วยนะคะ
Do you want a spoon?
นี่แล้วก็มีโยเกิร์ตนะคะทุกคนโบนาร่า แล้วก็มีอันนั้นอะไรเบบ What is this?
Uh, salmon,
แซลมอน
salmon sashimi.
โอ้ซาชิมิแซลมอนอยู่ในนั้นแทนอ๋อ นี่คือแซลมอนแล้วก็เบเกิลนะคะ นี่ น่ากินมากแล้วก็มีผลน้ำ ผลไม้
Mom, there's a fruit parfait for you.
Oh,
ของแม่บัวมีนี้นะคะ
Nutella's so good, eh?
ใส่ครีมลงไป แล้วก็
Mm-hmm.
เนื้อปลาแซลมอน อืม
Bella, can Nana use this?
โอ้ Nutella Skyler you eat only chocolate. Nana have her yogurt and fruit.
Mm.
Bella have waffle and iPad. Enjoy yogurt too. Where you guys going?
In the snow.
Bye. Let's go. ทำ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 
ลิฟต์ไม่มาสักทีเราก็เดินบันไดกันนะคะทุกคน ไป เราอยู่ชั้นหกแล้วเราก็ลงไปชั้นสองสามชั้นก็จะถึง swimming pool แล้วนะคะ เอ้าเอ้ามีเพื่อนมาด้วย ไปลงมาถึงตรงนี้นะคะ It's very cold now. นี่ โอ้ นี่นี่มีช่องให้หิมะตกลงมาด้วยค่ะอันนี้
นี่นะคะหิมะตกลงมาจากตรงนี้นะคะทุกคน เก๋มากเลยค่ะ ไป เราต้องหน้าแหกกลับมาที่ห้องนะคะ เพราะว่า swimming pool เขาเปิดตอน สิบโมงเช้าแต่เราไป เก้าโมงเช้านะคะก็เหลืออีกชั่วโมงหนึ่ง เราเลยกลับมาห้องกันแล้วลิฟต์ก็พังด้วยนะคะ แล้วก็เดินบันไดกันเอา บันไดหนีไฟนะคะ ก็เป็นเวลาเก้าโมงเช้าเอง คนเขาไปเล่นสนุกกันตั้งแต่เช้าเลยเจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้านี่คนเต็มเลยนะคะ รถจอดเต็มแล้วเห็นไหม รถจอดเต็มทุกที่ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่โอลิมปิกนะคะ โอลิมปิก ring อนุสรณ์โอลิมปิก เดินไปไม่ไกลค่ะ เรา check out จากโรงแรมแล้วนะคะทุกคน ขนของขึ้นรถกัน
Goodbye.
Say goodbye to the hotel.
Bye.
Very <laughs>
Yeah, Daddy, look at my, look at my slow motion.
เรามาถึง playground แล้วนะคะ เบลล่า hi อันตรงนู้นนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของโอลิมปิกนะคะ อนุสรณ์อันนี้คือธงของ Canada แล้วก็ธงบริติชโคลัมเบีย แล้วก็ธงสัญลักษณ์ของอินเดียน แล้วก็ธงของโอลิมปิกนะคะ อืม อ๋อ นี่ไง ทูปีสองพันสิบนะคะ นี่สไลด์ตรงนี้ วิวสวยมาก อืม เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆนะคะ รอเด็กๆเล่นก่อนนะคะ มีไฟแวบๆๆนี่มีสำหรับเด็กและครอบครัวนะคะ มาเล่นกัน มีอุโมงค์สไลด์เล็กๆ นี่นะคะ สัญลักษณ์โอลิมปิก แดง ดำ ฟ้าเขียวเหลืองนะ Whistler Olympic Plaza นะคะ อืม มีแผนที่ นี่นะคะ วันที่เขามีโอลิมปิกนะคะ สองพันสิบ นะคะ สิบสอง ปีที่แล้ว อืม ได้มอคค่าอุ่นๆ นี่ชื่นใจเลยนะคะทุกคนครีมเข้มข้นมากนะคะ Hi Elsa. ดิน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  What do you got? Chocolate? Hot chocolate?
Hot chocolate.
อ๋อ ในที่สุด Family ฉันก็ได้มาถึงตรงนี้สักทีนะคะ คนเห็นหิมะตกจากหลังคาไหมคะ หล่นลงมา มันไหลลงมา <laughs> อันนี้เขาเรียกว่า cable car นะคะ ทุกคนดูนะคะ เหมือนมดเลย เหมือนขบวนมดลงมา นี่เป็นสะพานข้ามไปอีกฝั่งนึงนะคะทุกคน อืม เบลล่ากับ daddy เดินไปฝั่งนู้นแล้ว ดูนี่นะคะ ว้าว รอดมาแล้วแล้วก็ไปโผล่ตรงนี้ นี่ Come on, honey. No running, you might slip เลยนั่นสิ จุดซื้อตั๋วนะคะ ก็ราคาประมาณนี้นะคะ มีป้ายบอกตรงนั้น
And the height like all the way up.
Big Bear เขาเรียกว่า tube นะคะ อันนี้ ห่วงยาง นั่งในห่วงยางเลยไหลสไลด์ลงมา <laughs> โอเค Hi. You can just flip it over. สแกนนะคะทุกคนเขามี คิว อาร์ code
And thank you. If you guys just want to grab any of the cubes and head on up.
Fantastic.
นี่สแกน คิว อาร์ code ตรงนี้นะคะทุกคน
Orange for Bella. What about which one does mommy want?
I'm gonna go red.
Red?
Yeah.
Which one are you going?
We need to go up on.
Okay. Yeah, pull that.
Bye. Snowman! Somebody made snowman.
Oh.
เบลล่าเป็นหลุมลึกอยู่นะคะทุกคนเห็นไหม ลึกอยู่ เราอยู่ที่ carpet snow แล้วเห็นไหม <laughs>
So we can hold on all together.
โอ้ เร็วมาก เลย speed
<laughs>
ไปแล้ว
No,
สูงมากนะ
pretty fast. So the first one.
เบลล่าไม่ กลัวอะไรเลย
You can choose which number
Hey.
three.
อ๋อ three อ๋อเขามีเลเวลด้วยนะคะทุกคน
The, the higher you go, the slower it is.
This frizzy with children and just children children slide children. Oh, that the faster one. That the faster one.
It, it goes slowest to fast.
Okay, that's the adult. That's the professional. This is for children. <laughs> But it's faster though.
This is the forward.
Okay, you want... Hey, why is...
Ah, yeah.
Oh my god.
I mean,
Wait, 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 wait.
And then if you could grab her handle.
Yeah.
Is that okay?
Yep.
Okay, and her handle. And then
I'm gonna grab.
Oh, Daddy's bum is uh, too big
<laughs>
My handle, grab my handle.
today. Yep.
What?
I
Do you have your footing okay?
Yeah.
You're good? Okay. Is everybody ready?
Ready?
Yeah!
Were you too scared? <laughs> Whoa.
Yeah!
I was not even scared.
That was pretty fast, eh?
I,
Oh my God, very fast!
I
เร็วมากทุกคน <laughs> One more loud. One more screaming. <laughs>
Look how big the snowflakes are getting now.
Yeah, it's big now. Snowflakes coming. More bigger, bigger. หนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ หิมะตก
go.
โอ้โห <laughs>
Careful, careful.
Everybody ready? Let's go, Bella! Woohoo! Daddy's coming! <laughs> Well done! Daddy's coming!
Hey, go Fella, have fun.
นานา นานาได้ ticket ฟรี
Oh my gosh, are you gonna take a picture?
นะคะ Yeah, I will.
Yeah, we'll, we'll catch a video.
นานาได้ ticket ฟรี special นะคะทุกคน เขาไปกับเบลล่าแล้วค่ะ อ๋อ nice and relax. Skyler just come out from the truck and he wanna play snow fight. Kick. That's the hard one. Oh no! Skyler! Skyler! <laughs> Da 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 da. Penguin! Penguin is coming to town! โอ้โห โอ้โห
Wait.
Oh no.
Oh yeah, it is.
เบลล่ากับนานามาแล้วอิ๊วเอา They just stop over there. <laughs>
To do that.
Okay guys, we are done for today. So much fun in Whistler.
Okay, do you have the keys?
Nana, the kids, Daddy, me, go to slide. สนุกมากเลย
I know, Bella.
เราจะกลับกันแล้วนะคะทุกคน
Bella's so proud that she
สปริง นี้ ขอบคุณนะคะที่รับชม อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย